เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้เรามาเบิ่งงานบุญ งานบุญ ฟัง ไปเบิ่งกันปะ เบิ่งงานบุญบ้านเฮางานประจำปี ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งว่ามีเพิ่นเนี่ย มีข้าวขายเพิ่นเนี่ย นี่เป็นหมู่กอง นี่ขายเครื่องขายของ โอ้ โคกก็มีฮะ ขายโคกหิน เบิ่งว่าเขาขายพอเนี่ยมาข้าวหลามก็มี นี่ ป๊อปคอร์นก็มี มาสลีอะไรมาป๊อปคอร์นข้าวโคบก็มี อ่า โอ้ป๊อปคอร์นฝั่งนั้นก็มี แตงโม ไข่ลูกก็มี มีของกินเพียบ การพนันก็มีนะพี่น้องเอ้ย มีการพนันงานบุญ <laughs> กบไก่เต่าป่ากุ้ง เอาเอาแล้วบ่นี้นะ กุ้งป่า หกแต้มโอ้ย มามามาลองแท่งมาก่อน มีเงินบ่บุนี่ เอาได้หาดึงนะ เอิง ลงไปหมื่นกีบมาสิบพัน ลงสิบสามสิบสี่นะ ดึงมา ฮะ
สิบสอง
โก้ย <laughs> น้ำเต้าขึ้นมือมาเนาะ <laughs> อ่าเอาไหมเอาไหม เสไปหมื่นหนึ่งละ หมื่นหนึ่งกับสิบพันกีบมาละเอาแล้วบออย่าพาได้ เบิ้งมันสิมาใช่บอเอาเอาอีก
หนักตาเลย
นักสิบสี่
หืม สิบสาม
เอาไปนักสิบสี่บ้านนี้
เอาสิบสี่เนาะ
ได้สองพันเลยนี่ โอ้ยท่านนี้ก็มาแล้วได้ทึ่นขึ้นแล้ว
ก็ได้สิบสามเนาะ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
ได้ถึงเลย
โอ้ยพอแต่ได้ทึ่นนะนี่ เอาได้แบบนี้เลย มันคือสูงตลอดแต่เบิ้งเอาอีกเอา โบนัสวันนี้เสมอ
ยินเขาเลยยิบยิบเชลโลด
อ้าวดูดิเนาะ
เอ้ยเขาชื่ออะไรละวะเจ้า
นั่น
คือบ่มีเงินจ่ายเลย
นี่ลูกค้ามาแล้วนี่ เออ
เป็นแน่
เอา
ถ้าบ่มีเงินน้อยแล้วนะมีจำให้เฮากัน
ลงแปดพันเอาชื่อเอาแปดพัน
ถ้าหลุนถ้าหลุนแต่ลุ้นนี่ดึงเอาได้
คือเก้าเลย
บอยสั้นได้ดึงเอา
หกเจ็ดกับสิบสี่ห้าเนาะ
เอา
สิบสามสิบเอ็ด
เอาสุดท้ายเขาก็คาดทุนพี่น้องเลย หมดไปสองหมื่นปลาย เอาไปต่อ ไปเบิ่งงานต่อนี่ วงนี้ก็มีเลยแวะก่อนแวะก่อน
ไปนี่แล้วมันมาบอกจัง
ไป
อ่ะลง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  มาลงจากบ้านได้นี่
ลงบ่อ่ะลงก็ลง อยู่หันก็ลงไปละ
ได้บ่
อ่ะมาแล่นี่ เบอร์ห้าพันก็ได้ เมิดแล้วลงอยู่หันกัน ลงนี่แหละพี่น้องผ่านไม่ได้เด้ มันนอตั้มอยู่บนนี้นะ
หมอโยผมมีตั้มนะ
อ๋อบ่
มีแต่อันนี้มีแต่สิบเอ็ดตั้มสูงผมมี มีแต่สิบเอ็ดไฮโล
อ๋อว่าตั้ม ฟังเลยอ๋อดู
มีมีตั้ม
ออกไปเรื่อยๆ แล้วเจ็ดแปดก็มี สี่ห้าออกไปอีกตาม
เอาเจ็ดแปด
โลวัฒนา
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ลงหลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์นี้นะ
ลง
หลายเลยเจ็ดแปดนะ
สิบพัน
พลาดเลย
พลาดพลาด
ไม่หมดไปนี้
เออ เอาดึง
อ่ะ
กุ้งกุ้งเออ
ลุ้นเจ็ดละ
กูละ
กุ้งมากุ้งมา กุ้งมากุ้ง
เตาละ
เออวิทย์แล้วได้ป่านนี้เชียววิทย์แล้วได้เก่าเต็มนะ
วิทย์แล้วบัดโอ้ย
เก้าแล้วได้
สิบสี่แท้ๆ
สิบห้านะ
สิบห้าเด้อ
เออวิทย์หมด โอ้
ไม่แล้วเป็นสภาดีเนาะ
เอา
อ่า
มาเบิ่งมงมีสางมีกกขามทุกคน หุ่นกกขาม จุดร่มกองบุญที่อยู่พี่ละ
ไม่ออกไปเลย ฮะ ไม่ออกสมัย เออไม่ออกไหมแล้วก็ไม่ออกไปเลยมีปัจจัยอยู่สิบพันเนาะ
นี่ เป็นเต็นท์ตั้งกองบุญอยู่นี่
ไม่ออกไปเลยวะ เรื่องบ้านกับสิบพัน
คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มหลายแล้ว ยังมาทันหลายไปสักเทงสักบ่ายโมงสิหลายบัดนี้
เรื่องนั่นกับสิบพัน นั่นว่าเป็นหนึ่งกำจะสมีมาตอง
ฮอดกองบุญแล้วพี่น้องอันนี้
ให้เงินทองไหลมาขอเต็มกระเป๋าอยู่ทุกเมื่อให้ได้เทือละร้อยล้านพุทธานี้จงต่อขึ้นย่ำจะตื่นไปให้ในคำต่อข่าเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อย่ำจะตื่นไปให้ในคำทอแข็ง
อยู่นี่ละ เป็นคนมาทำบุญอยู่นี่ละนี่ ทำบุญเต็มอยู่นี่
เพื่อย่ำแรงกับตะวันทั้งเงินล้านในลังโฮมจะเด้อจะเลี้ยงลูกยิงให้จะเป็นพแรงพาไงเลี้ยงลูกไส้บางปามีเป็นเศรษฐีมาเศรษฐี
อันนี้เป็นสาง สางที่เขาให้ครูกับกกขาม
แม่เป็นหนุ่มพ่อมใส่อะไรกันนะแค่ลูกแค่หลานในได้กินได้ทานอยู่ในบวรบุญศาสนายาวๆไปเด้อเมเด้
นี่ อันนี้ละกกขามที่เขาเฮ็ดบุญประจำปี
ออายุวโนสุขังพลังสาธุ
ป่าไก่
บ่มีเต้า
เอาแล้วท่านผู้ชมเริ่มมาแล้ว มามามาเลยครับมา ปูนรับเส้นได้เขาลินนะ
ลง ไก่สอง
เต้ามีโรคบ่แบบนี้นะ
อืม นังนังกันนะ
มามา
เด็ดงอนนะ
ดิเนาะ ดึงนะ
เออ
อุ้มกันมาทางเลย
มาแต่บ้าน
เอาดึง ไปดึงเอาทุกคน
เต้า
เตามาอะไรเห็นบ่ล่ะ มันบากับบ้านหนึ่งเตาอ่ะ
เต้าเต้า
ป่า
เต้า
เอา
มาเรียนก็
ระบบดึงบ่แม่นระบบสลั่นเด้แต่เก้าน่ะหมดยุคแล้วสลั่นนะ
ลงคนหนึ่งก้อน ลงคนหนึ่งก้อน
เออ อันแรกน้ำเต้าอันแหละเพื่อจะได้เงินนะ
อ๋อ
เต้าสิบ เอาดึง น้ำเต้า
เต้า ไก่ป่า
แปดแตก
รถสัมพันธ์ที่
ว่าทึกว่าโอ้ได้ส่งโตผู้ห้า
เออสองต่อแล้ว โอ้ได้เริ่มมาเลยคน คนเริ่มจะย่อยมาแล้วพวก อันนี้น่าน่าจะมาจากบ้านนอกบ้านหน้า
ตัวนี้ดิ
เออไม่สัมพันธ์
โอ้ ทยอยมาแล้ว
ไม่พอผมพลาดหมดแค่เรื่อง
ตัวนี้ดิ
เนี่ยเอาคือเห็นบ้างคือมันเนี่ย
มาซื้อไอติมกันก่อนทุกคน รอดตลอด
ห้าพันกีบ มีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
เอออย่าว่าล่มมิดได้
ก็ไม่ก็ได้
เอาล่มมิดมา
ก็ไม่นอกได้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 
กินกระแลมกินกระแลมทุกคน กระแลมเนื้อไอติมมาแล้ว ห้าพันกีบ ประมาณสิบบาท ว้ามีสีสันดีนะ อืม โอ้ขบวนแห่เขากำลังไป เอาแวะซื้อไอติมก็ ไปเอาจะเดินทางกลับเลยคน เข้ามานี่ก็ร้อนนะ มาซื้อป๊อปคอร์นหรือมาสลีโคก็ ไข่ลูกก็มี ตามมาก่อนราคาเท่า ส่งเท่าไหร่นี้ นี่ล่ะเลย สิบพัน สิบพันกีบ ฮอดเก้าบาทบ่เนาะมีฮอดด้วยเนาะ เก้าบาทสิบสองพันพวก สิบพันกีบ หนึ่งหมื่นกีบประมาณสิบห้าบาทคน ข้าวหลามก็มี บางเท่าไหร่มาข้าวหลามนะ
สิบบางเช้า
จะเริ่มบางสิบนะ
ตัวนี้สิบตัวนี้สิบห้าตัวนี้เช้า
เออใต้ลำดับมันมาของวันนี้เนาะ
เออ บางน้อยกะ
ข้าวดำและข้าวขาว
ข้าวดำข้าวหลามข้าวกั้ม
เออเอาบ้านนี้ละ สิบห้านี่ละ ประมาณเท่าไหร่ประมาณเก้าบาทเนาะ
จากแหลหลายบริษัทบุจัก
ฮอดบ่ ประมาณนี้ละ เก้าบาทสิบสองพันเหรียญนั่นเลย
สิบห้าพัน
มีข้าวหลามก็
อ่าขอบใจขอบใจขอรับข้าวกั้ม
เออมาแต่บ้านเลยก็
มาแต่บ้านดงสดา
โอ้มาไก่เลยนี่
เออเกิดมากูปีได้
ท่านอะไร
<laughs>
ตลาดนากุจานก็ลงขายอยู่ปะ
บ่ได้ลงไปแต่งานบุญ
เออ
บุญละไป
ไปได้ข้าวหลามครับ ไอติม ป๊อปคอร์นหรือว่ามัสลีโคอะไรทุกคน เดินเดินเดินทางกลับแล้วบัด